สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ อีกไม่กี่วันก็ถึงวันความรักนะครับ 14 กุมภาพันธ์ครับ ในวันแห่งความรักนะครับ เราก็มาดูการเก็งกำไรด้วยความรักของเรานะครับ ตอนนี้นะครับตลาดปิดช่วงเช้านะครับ ยังเปิดช่วงบ่ายต่อ แต่ว่าในระหว่างนี้ยังหยุดนะครับ ราคา set นั้นบวกอยู่ 0.87 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,389.24 จุดนะครับ แล้วก็ MAI ก็บวกอยู่ 4.43 จุดนะครับ อยู่ที่ 220.72 จุดนะครับ ราคาทองคำก็ไซด์เวย์มาด้านข้างนะครับ อยู่ที่ 2,024.23 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าน้ำมันก็อยู่ที่ 81.63 บาร์เรลต่อดอลลาร์ แล้วก็ WTI ก็อยู่ที่ 76.52 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินก็อยู่ที่ 58 50 35.86 บาทต่อ USD นะครับ แล้วก็ค่าเงินเยนก็อยู่ที่ 149.18 เยนต่อ USD นะครับ สถานการณ์นะครับก็ ยังคงมี volume บางเบานะครับในช่วงตรุษจีนนะครับ ก็ให้เกาะติดเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ การเปลี่ยนแปลงของราคาตลาดนะครับ ทีนี้นะครับเราจะกลับย้อนไปดูที่เราเคยวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านะครับ ก็คือนุสา GTV แล้วก็อนันดา ซึ่งถ้ามาดูตอนนี้ 3 ตัวล่างนะครับ ก็จะมีนุสานั้นก็บวกขึ้นไป 0.04 จุดนะครับ อยู่ที่ 0.46 สตางค์นะครับ แล้ว GTV ก็บวกขึ้นมาได้นะครับ อยู่ที่ 0.20 นะครับ บวกขึ้นไป 0.01 แล้วก็อนันดาก็ บวกขึ้นไป 0.02 จุดเช่นเดียวกัน หรือ 0.02 สตางค์นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็ถือว่า ท่านนักลงทุนที่ถามเข้ามาในคอมเมนต์ก็ถามเข้ามาถูกจังหวะพอดีนะครับ เราดูแนวโน้มแล้วมันบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band เกือบทุกตัวนะครับ มีโอกาสที่จะ ฉีกกระชากออกจากกัน หรือ กระชากพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เราก็ให้นักทุนได้ลองพิจารณาว่าจะเข้าเก็งกำไรดีหรือเปล่านะครับ ตัว GTV น่าสนใจนะครับ ราคาแค่ 20 สตางค์นะครับ ถ้าเราเอาเงินไว้สัก 4-5 หมื่นนะครับ ถ้าท่านมีเงินทุนเหลือท่านก็ ซื้อไว้สัก 4-5 หมื่น แล้วก็ทีนี้พอมันขึ้นไปท่านก็จะได้กลับมาสัก 2-3 หมื่นนะครับ อันนี้ก็พิจารณาดูนะครับ เพราะว่า ของ GTV นั้นมันบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band แล้วพร้อมที่จะดีดพุ่งขึ้นไป เพราะว่าอะไรครับคริปโตกำลังดีดกลับขึ้นมา เพราะตัวนี้ตัว GTV นี่ก็คือ เป็นตัวหนึ่งที่ mining หรือเป็นตัวเหมืองคริปโตนั่นเองนะครับ เมื่อคริปโตราคาพุ่งขึ้นนะครับ เหมืองก็จะทำกำไรแล้วผลการประกอบการ F45 ก็จะมีกำไร ทีนี้ราคาก็จะพุ่งขึ้น ท่านก็ลองอ่านเกมดูนะครับ อันนี้คือเรายกตัวอย่างให้ดูนะครับ แนวโน้มใกล้ๆของ GTV นะครับ ถัดมานะครับเราจะมาดูนะครับ most active volume หรือ ดู most active volume ดีกว่านะครับ ซึ่งนะครับก็จะบ่งบอกว่านักลงทุนยังคงให้ความสนใจ เล็กๆน้อยๆกับ 5 หุ้นนะครับที่ ยังคง มี volume เข้านะครับ แต่ว่าไอ้ตัว เดี๋ยวเราค่อยพูดกันแล้วกันนะครับ ตัว CV เนี่ยเขามีสาเหตุที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะว่าหุ้นลูกเขาเข้าแล้วหุ้นลูกจะพุ่งขึ้นได้ จะมีราคาทำได้ หุ้นแม่ต้องขึ้นก่อน เพราะฉะนั้น หุ้น CV ก็ถูกแรงกดดัน ให้เจ้าต้องลากตัว CV ไว้ก่อนนะครับ เขาทำมานานแล้วนะครับ ถ้าดูจากแนวโน้ม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกราฟของเขากัน แต่ว่าตอนนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาบวกไป 27% 1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 19%และแต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลดน้อยลงลบ 8.96%นี่ขนาดลบนะครับ แต่ว่าราคายังพุ่งขึ้นไป 0.07 สตางค์อยู่ที่ 0.61 บาทนะครับ หรือ 0.661 สตางค์นั่นเองนะครับ ดูนะครับว่า เขายังคงมี volume หนาแน่นนะครับ โดยมี buy volume อยู่ที่ 40 46.51 แล้วก็มี sell อยู่ที่ 53.49 ก็ถือว่า พยายามกันๆหรือกางเก็งราคากันไว้อยู่นะครับ ก็ไม่มี PE ไม่มี yield ไม่มี DPS แถม EPS ยังติดลบนะครับ อยู่ติดลบอยู่ 0.12 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูว่าทำไมเขาถึงจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นตัวแม่ เมื่อมีหุ้นลูกเข้าก็ต้องผลักดันตัวเองขึ้นไป เพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าจะผลักดันตัวเองให้ขึ้นไปได้ เขาจะต้องเปลี่ยนทิศทางในการเดินทางของราคา เพราะฉะนั้น ก็เลยจะค่อยๆ sideway ขึ้นมา และตอนนี้ก็ หลังจากที่บีบราคาเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วก็ราคาก็ sideway ขึ้นมา เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปต่อ แม้ว่า ตัวนี้จริงๆ หุ้นพื้นฐานเขาไม่มีอะไร แล้วก็แถมก็ กำไรไม่ได้มีกำไรอะไรมากมาย ถ้าเกิดท่านไปดู F45 นะครับ ก็เห็นว่าติดลบในมาด้วยนะครับ แต่ว่า ในเครื่องมือ คือกราฟเทคนิคของกราฟ มันบอกจะพุ่งก็ต้องพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เขาก็จะทำการ sideway มานานแล้วครับ เห็นไหมครับ เขาเริ่มเก็บออมนะครับ เริ่มสะสมนะครับ ตั้งแต่ราคาตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้เนี่ย คือเจ้าเขาสะสมมานานนะครับ เพื่อจะทำในช่วงเวลาต่อไปนี้นะครับ นี่คือช่วงที่เขา sideway มานานแล้วค่อยๆเก็บสะสม แล้วบีบตัวเองเข้ามาของ Bollinger Band นะครับ คือเครื่องมือมันจะไม่โกหกนะครับ ท่านจะทำยังไงก็ได้ ถ้ามันเป็นแนวโน้ม เครื่องมือมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น เครื่องมือที่จะบอกว่าเจ้าเล่นหรือไม่เล่นก็ดูจาก Bollinger Band นะครับ แล้วการ sideway มานะครับ แล้วเขาก็มาเริ่มทำให้ทุกคนเห็นทุกคนเข้ามาเล่นด้วยการลากขึ้น แล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนเราก็อ่านเกมออกว่า เอ๊ะเขากำลังจะเล่นอะไร พอตัวนี้เราก็ รอจังหวะเราก็เข้าจังหวะที่เหมาะแล้วก็ รีบฉากหนีนะครับ คือจะให้ดีว่าท่านอย่าไปเป็นชาวดอยก็ต้องตั้งกั้นหรือตั้งขายในวันนั้นๆนะครับ แต่ว่าจังหวะเนี่ยตอนนี้นะครับราคามันยังคง sideway ถึง sideway up นะครับ เห็นได้จาก volume เข้านะครับวันนี้เข้าไป 149 million แล้วก็ volume ก็ MACD ก็ sideway แต่ด้านข้างถึง sideway up นะครับ RSI ก็ยังคง sideway ขึ้นไป แล้วก็ยังคงเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสตาร์ทขึ้นไปก็คือ 58 แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway ขึ้นไป เพราะว่า volume เข้านั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ตัวนี้สำหรับนักลงทุนจะต้องเข้าเก็งกำไร แล้วก็เข้าเร็วออกเร็วนะครับเรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับสำหรับ CV ตัวถัดมาก็คือตัวนี้ก็คือ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ เราก็จะพูดบอกว่าการซื้อการขายของหุ้น ตัวนี้นะครับ เราไม่ได้ว่าหรือบูลลี่ หรือว่าไม่ได้อะไรดูถูกอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดจะซื้อจะขายได้หุ้นตัวนี้มันต้อง match กัน เพราะฉะนั้น คุณจะต้องตั้ง volume ให้มันถูกหรือว่า match กันนะครับ ถึงจะมีการเกิดซื้อการเกิดการซื้อการขายได้ แล้ว คือมันจะมีกี่คนที่มาทำอย่างนี้ นอกจากคนที่มีเงินล้นฟ้าแล้วอยากจะใช้เงิน หรืออยากจะเขาเรียกอะไรนะครับฟอกเงิน อันนี้ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ขอให้ไปจับแล้วดูวิธีการดีๆว่าเขาตั้งให้มัน match กันยังไง ระหว่าง 0.01 กับ 0.02 ซื้อขายกันยังไงนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่เขาจะไปตั้งให้มัน match กัน คือถ้าเกิดตั้ง volume มา match กันปุ๊บเนี่ยมันจะ confirm ว่า เมื่อ volume เท่ากัน ทั้งสองทางก็จะต้องขายทางหนึ่งทางใด ก็เหมาะแก่การที่จะ แอบมาทำการ เอาเงินฟอกกัน อันนี้เขายกตัวอย่างให้ดูนะครับ ท่านอย่าเชื่อเรานะครับ แค่ฟังเอาไว้เฉยๆนะครับ สมมติว่าท่านมีเงินอยู่ วันนี้สักประมาณสัก 10 ล้าน ท่านอยากจะเอาเงินเข้าไป ซื้อ 0.002 002 สัก 10 ล้านบาท แล้วทีนี้ท่านก็จะถอนโดยการ ขายสัก 9 ล้านบาท คือมันจะต้องมีเสียค่าตงค่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ มันก็ทำได้นะครับ อันนี้คือวิธีการที่เขาใช้กันอยู่ในขณะนี้ ท่านก็ลองไปนำไปพิจารณาดูนะครับว่ามันจะมีเหตุอันควรที่จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ เมื่อเอาเงินเข้ามาฟอก ในสินทรัพย์ ในตลาดเงินนี้ก็ มันก็สะอาดสะอาดเสร็จท่านก็เบิกถอนกัน สองทีทีสองก็ เงินก็ออกไป 10 ล้าน 20 ล้านก็เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนมีเงินนะครับ หาเงินมาได้นะครับก็ทำได้นะครับอันนี้เรายกตัวอย่างให้ฟังนะครับ แต่เราไม่ได้ คือเราไม่ได้กล่าวหานะครับ มันอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับ คือมันเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะนั้นก็ท่านก็ลองไปจับทางดูแล้วกันนะครับ อันนี้เรายกตัวอย่างให้ท่านได้ฟังดูนะครับ สำหรับ AKS นะครับ คือไม่ได้มีใครเป็นผู้ร้ายหรือเป็นคนฟอกเงิน แต่ว่า มันจะมีคนเล็กๆน้อยที่ค่อยๆเอาเงินเข้าเอาเงินออกนะครับ คือเราก็จับมือเขาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกล่าวหาเขานะครับ ถ้าเกิดไม่มีหลักฐานในแท้จริง เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ ให้เรารู้วิธีคาดการณ์ของเขาไว้ก่อนนะครับ มาที่นุสานะครับ นุสานี่ก็ ดูเหมือนว่าจะ sideway ขึ้นมานะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 27% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 31%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ บวกไป 43%นะครับ volume ก็ ทางฝั่ง bid เนี่ยก็เยอะหน่อยนะครับ รอซื้อนะครับ ส่วนฝั่งขายเนี่ยก็นิดนิดเดียวเบาบางระดับ 3 ล้านนะครับ แต่ว่ามี buy volume หนาแน่นนะครับที่ 69% sell volume อยู่ที่ 38%แสดงว่านุสายังมีโอกาสที่จะบวกขึ้นมาได้อีก แม้ว่า PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี แถม EPS ต่อหุ้นกำไรสุทธิต่อหุ้นยังติดลบอยู่ 0.02 สตางค์นะครับ แต่ว่ายังถือว่ากำไรจากราคานะครับ ไปดูราคาเขานะครับว่ากำลังจะทำยังไงนะครับ ราคาของเขาก็กำลังจะ sideway ขึ้นไปเพื่อชนเส้น200วันนะครับ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไป แล้วจะเปลี่ยนทิศทางของขาลงให้เป็น sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนทิศทางให้เป็น sideway up ในที่สุด นะครับ จากนุสาราคาก็จะพุ่งไปชนเส้น200วัน ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume เข้า MACD ชี้ขึ้นยืนอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็ RSI พุ่งขึ้นชน overbought แต่ว่ายังไม่หยุดและยังคง sideway ขึ้นไปที่ 80 OBV ก็ sideway ขึ้นตาม แนวโน้มเป็นจังหวะขาขึ้นชัดเจน Parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ก็ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ เรายังคงจะมีโอกาสที่เก็งกำไรต่อไปขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วพอมาถึงตรงจุดจุดนี้ ถ้าสามารถยืนเหนือเส้น200วันได้เขาก็จะทะลุขึ้นไป ก็มีโอกาสที่จะไปที่กี่บาทเอาไว้คราวหน้ามาดูกันนะครับ คราวนี้เราบอกว่า ขอให้เขาสามารถเดินทางมาถึงเส้น200วันให้ได้ก่อนสำหรับคลิปนี้เราค่อยๆดูไปแล้วก็ทำกำไรไปทีละ step step นะครับท่านนักลงทุนครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านมองเห็นระยะไกลเหมือนที่เรามองเห็น ท่านก็เข้าเก็งกำไรไว้เลยนะครับ แถวๆนี้ 1 บาท 2 บาทนี่นะครับ ราคาก็จะไปถึงนะครับ ก็ ลองเก็งกำไรดูนะครับ ตามทิศทางของเซ็ตถ้าเซ็ตขึ้นราคายังคงจะพุ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเซ็ตย่อตัวต้องตัวใครตัวมันนะครับท่านก็ตั้ง cut loss ไว้ดีแล้วกันนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 TTB นะครับ ตัวนี้อยู่ในระดับเป็นตัวต้นๆที่มี volume หนาแน่นเสมอนะครับ วันนี้ volume ก็มาฝั่ง offer นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะบวกขึ้นไป 0.01 และมีโอกาสที่จะปิดที่ 0.02 นะครับ สำหรับ TTB หรือ TMB ธนชาตนะครับ ราคาบวกอยู่ที่ 1.82 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 13% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 13%แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาลบอยู่ 2.67%ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ PE 10 เท่า yield อยู่ 4.02 ถือว่าเยอะทีเดียว แล้วก็ EPS 0.14 น้อยนิดนึง แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ 0.05 สตางค์นะครับสำหรับ TTB ธนชาตนะครับ ไปดูจังหวะของเขาก็เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เดิมทีนั้นเขา sideway down แล้วตอนนี้คือ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้ราคาเปิดกรอบ linear regression นะครับ คือเปิดโลก linear regression เดิมทีเขา sideway down ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราย้อนไปดูคลิปของเรา 3-4 คลิปที่มี TTB นะครับท่านก็จะเห็นว่า linear regression นี้เขาอยู่ต่ำกว่ากรอบเดิม ทีนี้ตอนนี้ราคาเริ่มปิดกรอบขึ้นมา ขยายกรอบขึ้นมา และเป็นจังหวะ sideway up แสดงว่าราคามันยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป ก็ sideway up ถัดไป หรือว่าเขาจะไปที่เป้าหมายของเขาคือ 2 บาทนะครับ ตอนนี้เป้าที่เราเห็นอยู่ที่อยู่1.93 นะครับ แต่ว่าเป้าจริงเขาอยู่ 2 บาทนะครับ ก็ไปดูว่า ในหัวข้อ news นะครับว่ามีใครมีบลจ ใดที่แนะนำเอาไว้นะครับว่าราคาเป้าอยู่ที่ 2 บาทนะครับ แต่ว่าราคา volume นั้น เป็นสีแดงนะครับ volume ขายส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นไปตามจังหวะของ set ย่อตัวตัวนี้ก็ volume บางเบานะครับ อยู่ที่ 93.22 million นะครับ ก็ถือว่าเยอะแต่ว่ามันน้อยนะครับ ถ้าดูแล้วมันยังคงเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่ MACD ชี้ลงนะครับ sideway down แสดงว่าจะหมดหรือยังนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสหมดเพราะอะไรครับ เขาขึ้นไปสูงสุดแล้ว จังหวะถัดมาเขาก็จะต้อง sideway down ลงมานะครับ ตามกรอบของเขาคือเขาจะต้อง sideway down ลงมาชนเส้น200วันท่านอาจจะรอรับที่เส้น200วันคือ 1.64 แล้วมันก็จะดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับกำไรช่วงจังหวะนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับเพราะอะไรครับ MACD ชี้ลงนะครับ RSI ยังคง sideway ไปทางด้านข้างอยู่ที่ 63 OBV ก็ sideway ไปทางด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ทางที่ดีถ้ายังคงรักษาระดับราคาให้ sideway ไปด้านข้างได้ ราคาก็ยังคงจะต้อง ค่อยๆขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถามว่าน่าสนใจไหมตัวนี้ก็น่าสนใจเพราะมันเป็นตัวเดียวที่มีราคาต่ำนักลงทุนสามารถที่ซื้อได้ทันทีในของแบงก์ตัวนี้นะครับ สำหรับแบงก์นะครับก็น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็ยังคงทำกำไรได้นะครับในช่วงนี้แต่ว่าโอกาสถ้าเกิดเขาพลิกกลับลงมานะครับเขาพลิกกลับลงมาต่ำกว่าเดิมเนี่ย ถ้าเขาต่ำกว่า 1.77 นี่นะครับต้องระวังนะครับ เพราะเขาจะลงมาที่ 1.64 เพราะฉะนั้น ท่านก็ควรที่จะขายที่ 1.77 แล้วก็มารอซื้อที่ 1.64 แล้วก็ทำกำไรขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือ การวางแผนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะพิจารณาจากประสบการณ์ของท่านที่ ได้รับทราบมานะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ มาที่ตัวที่บอกว่าจะขายเครื่องสำอางให้กับนักท่องเที่ยว ชาวจีนที่เข้ามาในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ เพราะว่า เครื่องสำอางของไทยนั้นมีชื่อมีเสียงนะครับ โดยเฉพาะบิวตี้นะครับ แล้วก็มีผลบวกจากนักทุนชาวจีนเข้ามา ล่าสุดข่าวล่าสุดเห็นว่าวันพุธหรือว่า วันที่ 10 วันที่ผ่านมา นักชนชาวจีนเข้ามา ถือว่าทำลายสถิติสูงสุดนะครับ ที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วเขาก็จะมาในช่วง คือเข้ามาช่วงเป็นท่องเที่ยวในช่วง สงอา ด้านของเขาเรียกอะไรนะครับ ซินเจียยุยซินนี้หัวใช้ก็คือมาเที่ยวช่วงปีใหม่ของเขานั่นเอง นะครับนักท่องเที่ยวจีนทะลักทะลวงเข้ามา4กว่า 4 ล้านคนนะครับ ก็ข่าวรายงานเอาไว้เช่นนั้นนะครับ เราก็เลยเล่าให้ท่านฟัง เพราะนั้น บิวตี้ก็เลยได้รับอานิสงส์นะครับ ก็เห็นว่าขาย เครื่องสำอาง ขายเครื่องประทินโฉมให้กับนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามานะครับ ส่วนผลการดำเนินงานก็เลยบวกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีผล F45 ผลการดำเนินงาน ว่า มีผลบวกในไตรมาสที่1นะครับ ก็คือเดือนมีนาไอเดือนมกรากุมภามีนา 3 เดือนแรก ก็ถ้าประกาศผลการดำเนินงานออกมาต้องบวกนะครับ เพราะนั้นนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาตัว Beauty ก็เลยบวกไป3ไอ76%และ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 28%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา บวกขึ้นมาถึง 32%นะครับ แม้ว่า PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี แถมมีกำไรสุทธิต่อหุ้นเพียง ลบ 0.01 สตางค์นะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็งกำไรอย่างล่วงหน้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดตลาดช่วงบ่ายนะครับ ก็เริ่ม ATO กันแล้วนะครับ ไปดูจังหวะของ The Beauty ก็เหมือนของ นุสาแล้วของ CV นะครับ คือ ยืนอยู่เหนือเส้น 2 และวันแล้วก็ sideway นะครับไปทางข้าง ทีนี้ก็ถ้าเกิด sideway ต่อไปเขาก็จะขยับเส้น linear regression ตรงนี้เดิมทีมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันจะขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาปิดกรอบที่มันเคยเหวี่ยงเกินนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง มันจะต้องอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบ linear regression ก็เลย เดิมทีที่มันอยู่ต่ำตรงนี้ มันก็จะขยับขยายตัวเองขึ้นมา ให้มาปิด ราคาเดิมของกรอบ linear regression นั้นช่วงจังหวะระยะเวลานี้ก็ยังคงราคาก็จะ sideway ไปด้านข้าง เหมือนตัว CV เหมือนตัว ตัว ที่เป็นแนวโน้มแบบนี้ที่ เคลื่อนที่บนเส้น200วันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคล้ายๆกันคือราคาเริ่มเป็นสีแดงเพราะว่า เริ่มไม่มั่นใจแต่ว่าราคายังคงจังหวะขาขึ้นนะครับ ยังคง sideway ไปได้นะครับยังคงรักษาระดับนะครับแล้วมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาปิด ตัวที่ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูแบบนั้นนะครับแล้วก็การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band เราเลือกข้างขาขึ้นเพราะนั้น ตัวนี้ก็เป็นเหตุผลให้ราคากรอบ Linear Regression Sideway up ขึ้นมานะครับ คือเขาจะ sideway ขึ้นมา ขยายตัวเองขึ้นมานั่นเอง ถ้าท่านไม่เชื่อก็รอดูกันต่อไปเพราะว่า เราดูมาจากประสบการณ์ที่เราเห็นมานะครับ เส้นของมันจะขยายขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ยังคงเป็นจังหวะซื้อได้นะครับเพราะ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI ยังคง sideway อยู่เหนือ Overbought นะครับ 81 78 นะครับ มีโอกาส sideway ขึ้นไปที่ 80 90 นะครับ เช่นเดียวกับ OBV ยังคง sideway ถึง sideway up นะครับ ถือว่าถ้ายังคงชี้ขึ้น MACD ชี้ขึ้น ราคามันก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป ก็ถือว่าเก็งกำไรได้ แล้วทีนี้การเดินทางของกรอบ Linear Regression ก็จะขยายขึ้นมาทิศทางก็จะยิ่งสูงขึ้นไปราคา Beauty ก็จะยิ่งกลับขึ้นไปที่1บาท2บาท นะครับ แต่ว่า ปลายปีนี้ก็เข้าใจว่าจะไปที่2บาทเพราะฉะนั้นก็อดทนกันหน่อยนะครับที่ท่านจะได้กำไรท่านนักทุนที่ลงทุนเอาไว้แล้วนะครับ ยินดีด้วยกับท่านที่ ซื้อแล้วก็มี ต้นทุนเพียง 0.58559 หรือ 56 นะครับหรือ 0.50 ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับก็ยินดีขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เพราะว่าท่านได้มองการไกลแล้วก็ ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วก็ยินดีด้วยนะครับเพราะนั้นราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปเพราะว่าเหตุผลคือนักลงทุน ชาวจีนนั้น มาซื้อเครื่องสำอางในไทยนะครับก็เลยขายบิวตี้ได้นะครับก็คือเหตุผลเช่นนี้นั่นแหละนะครับ ท่านก็ลองฟังดูนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลในหุ้น5ตัวที่เรานำมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านได้รับทราบกันนะครับยังมี XPG ที่ เป็นเงินดิจิตอลนะครับก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับเงินดิจิตอลตอนนี้ก็หายสาบสูญไปจากข่าวนะครับแล้วก็นายกก็ยังเครียดอยู่นะครับเพราะว่าอะไรครับอาจจะต้องถูกบีบแล้วก็ขับไล่ออกไปเพราะว่าถ้าเงินดิจิตอลไม่ไปเป็นไปตามคำพูดก็จะต้องรักษาคำพูด ไม่ได้ผัดมาเรื่อยๆตอนแรกบอกกุมภา บอกมีนาเมษพฤษภาตอนนี้ไปพฤษภาคมจะแจก 10,000 บาท ก็ทะเลาะกันกับการ การอะไรครับการแบงก์ของประเทศนะครับ ก็ทะเลาะทะลวงกันอยู่นะครับแต่เราก็ รอนักลงทุนทั่วไปเราก็รอว่าเอ๊ะเขาทะเลาะกันแต่ว่า XPG เขาก็รอที่จะกิน เล็กๆน้อยๆของเขาแต่มันเป็น ที่จะทำกำไรให้เขานะครับ 50,000 ล้านเขาก็ได้เศษ 0.01 นี่ก็ ปาเข้าไปกี่ล้านแล้วนะอันนี้ท่านลองพิจารณาดูนะครับคือถ้ามันไม่มีข่าวออกมาแบบนี้ คือถ้ามันเป็นจริงเขาจะไม่มีข่าวออกมานะครับเมื่อมีข่าวออกมาแล้วก็เป็นไปตามข่าวก็มีส่วนที่จะเป็นไปตามข่าวครับ สิริก็มีโอกาสบวกขึ้นไปเช่นเดียวกันเพราะว่าสิริกับ XPG นั้นเขาก็รู้จักกันนะครับ เขาก็ซื้อหุ้นกันเอาไว้แต่ว่า เราก็ให้ข่าวลือกันไปนะครับเราอย่าไปปักปั๊มเขานะครับดูให้เป็นกลางเราเป็นนักลงทุนเราต้องจกฉวยโอกาสถ้าเขาขึ้นเราก็ขึ้นเราก็ซื้อตามนะครับถ้าเขาลงเราก็ต้องลงเพราะว่ามันเป็นหุ้นสามัญที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพราะนั้น แน่นอนว่าเราซื้อขายไม่ผิดนะครับมันขึ้นมันลงถ้ามันยังคงซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เราก็ซื้อได้ขายได้นะครับก็เรียนให้นักลงทุนได้ลองพิจารณาดูอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนถ้าเกิดท่านชื่นชอบคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าท่านเห็นดีเห็นงามด้วยก็กดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.